โยก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับนะวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นระบบแมพที่มีชื่อว่า Strong Piece นะครับ Strong Piece แม่รู้สึกเกเรเหลือเกินโอเคนะครับนะก็ได้ยินว่าเป็นแบบคนไทยใช่ไหมเราก็จะมาลองเล่นดูแล้วกันนะว่ามันจะ เออสนุกหรือเปล่านะครับนะอย่างแรกเลยเนี่ยเราก็ต้องหาห้องคนน้อยก่อนแล้วกันนะ นี่เนี่ย อ๋อเบคอนหนึ่งคนไปเลย เราขออยู่กันนานด้วยนะอ๋อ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  อ๋อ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 อีอีเชี่ยนี่ อ๋อเชี่ยโอ้อยู่อยู่ดีมาต่อยไอ้สัตว์โอเคครับนะก็อย่างแรกเนี่ยเราก็ต้อง เปลี่ยนภาษาก่อนใช่ลืมเปลี่ยนภาษาโอเค โอเคนะครับอย่างแรกเนี่ยเราก็ต้องมาดูหน้า ยู ไอ กันก่อนแล้วกันนะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็มี stat นะครับ ไอ้นั่นก็ไปไล่ต่อยเขาอย่างเดียวเลยอ๋ออะไรวะน่ะ เชี่ยนี่ stat นะครับแล้วก็ประมาณนี้นะครับนะเอ้ยเขามีให้ให้มาสองอัพเลยแล้วกันนะ งั้นให้มาสอง ให้มาสองอัพเลยแล้วกัน Player อันนี้น่าจะเป็นแบบเอ่อ join party นะครับนะอันนี้ก็เป็นโค หน้าต่างมันบั๊กเลยอ่าปิดก่อน โอเค อันนี้ก็เป็นโค้ดนะครับนะ มาพูดถึงโค้ดเนี่ยเราก็มาใส่โค้ดเลยแล้วกันเนาะ ซึ่งโค้ดก็อยู่ตรงหน้าเกมนะครับนะ ก๊อปโค้ดมา แล้วก็ใส่เข้าไป นี่ อู้ได้ตังค์เยอะจัด เอออันนี้เลียแต่ไม่เอาดีกว่า อย่าเพิ่งรีอย่าเพิ่งรีอย่าเพิ่งรี อ่าโอเคนะครับนะมีตังค์แล้วเย่เรามีตังค์แล้วทุกคน ไอ้ว่าแต่ฟังอากาศะ โอ้ เปล่าไม่ไรเปล่าเปล่าไม่ไรเปล่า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 ครับไม่มีอะไรครับหมู่บ้านนินจามันใช่เลยเนี่ยนะหมู่บ้านนินจา What the fuck เออมันใช่เลยเนี่ย หมู่บ้านนินจาว่ะเฮ้ยทุกคน หมู่บ้านนินจาอยู่อยู่ในเรื่องวันพีซได้เลยภาคไหนวะเนี่ย ภาคไหนวะเนี่ย เวลสี่ร้อยเลยพี่โหดไปพี่อ้าว คลิปจบแล้วเหรอ จำได้ว่าอัดคลิปนานกว่านี้อีกนะอ๋อ โปรแกรมอัดคลิปแม่ง error โอเคนะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเอาจริงเนี่ยผมอัดไว้นานกว่านี้อีกนะแต่ว่า โปรแกรมมัน error ใช่แล้วผมก็ขี้เกียจอัดใหม่ด้วยก็ขอจบไปแค่นี้พอแล้วกันเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันต่อแล้วกันว่าแบบนี้ มีอะไรกันบ้างนะครับนะ ก็โอเคนะครับในคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการแจกโค้ดก็พอเนาะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบายครับทุกคนจุกู้
นก็น่ารักเกินไม่เจอกันนานเลยเธอ แค่บอกกับฉันว่าเธอต้องการอะไรที่สุดก็ฟ้าถ้าเธอต้องการจะไป ผู้ชายคนนี้ก็มีแค่เพียงหนึ่งใจที่พร้อมมีเธอจนตัวนิดเดียวแต่น่ารักเท่าจักรวาลแค่อยากให้เธอรู้ว่าพี่นั้นไม่ใช่อันธพาล
จนหมด